สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูสินะคะ วันนี้ครูสิจะสอนวิชาภาษาไทยนะคะ เรื่องคำตรงกันข้ามนะคะเด็กๆเคยได้ยินคำว่าคำตรงกันข้ามไหมคะเด็กๆอาจจะไม่เคยได้ยินจากการเราใช้ชีวิตประจำวันนะคะคำตรงกันข้าม มันเป็นคำที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะสมมติว่าวันนี้ครูสิหิว หิว หิวถ้าเราไปทานข้าวมาเรารู้สึกยังไงคะเด็กๆ เด็กตอบอิ่มใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือลักษณะของคำตรงกันข้ามนะคะเอาคุณครูมีรูปภาพมาเล่นเกมกันนะคะ เด็กๆย่องอยู่กับคุณแม่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวแข่งกันนะคะมีภาพด้วยภาพที่หนึ่งนะคะ ว้าวคุณครูมีภาพอะไรมาเอ่ย ภาพเด็ก
เด็กอ้วน
อ้วนหรือผอมคะ เด็กอ้วน อ้วนตรงข้ามกับอะไรคะ ตรงข้ามกับผอม เด็กๆตอบผอมไหมคะ ถูกต้องเลยเอาปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ เก่งมากเลย นี่คือคำตรงกันข้ามขออีกหนึ่งภาพนะคะ ขออีกหนึ่งภาพเด็กๆต้องยกมือให้ทันนะคะแทนแทนแทนอันนี้เป็นเวลา มองเห็นแสงอาทิตย์เป็นเวลาอะไรคะ เวลากลางวันกลางวันตรงข้ามกับอะไรคะเด็กๆแทนแทนแทนสามสี่ตรงข้ามกับเวลากลางคืนเด็กๆตอบถูกต้องไหมคะ ถูกต้องปรบมือให้ตัวเองดังๆด้วยค่ะ นี่คือลักษณะของคำตรงกันข้ามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองทำแบบฝึกหัดหน้าที่3นะคะ ของหน่วยเรื่องคำตรงกันข้าม เด็กๆพร้อมหรือยังคะเอาพร้อมแล้วเราจะลงมือทำกันเลย เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแนะนำได้นะคะ ฝึกอ่านคำสะกดคำได้ เด็กๆเสร็จแล้ว ถ่ายรูปส่งไลน์ให้ครูดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเรียนมาเรามาส่งอีกชุดอีกทีหนึ่งนะคะเอาวันนี้ครูสิไปแล้ว สวัสดีค่ะ